วันนี้เราจะมาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคา หลักล้านกันนะครับ ตั้งแต่ราคา 9 ล้านถึง 10 ล้านกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดว่าแต่ละเหรียญนั้นมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ ราคาถึงสูงถึง 9 ล้านและ 10 ล้านกว่าบาทครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันใน คลิปนี้ของเรานะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับเป็นเหรียญขนาดใหญ่ ซึ่งก็ไม่มีการใช้งานในปัจจุบันครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญปี 2007 นะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ ยังหาได้ง่ายนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ หาได้ง่าย ราคายังไม่สูงนะครับราคายังไม่ถึง100 บาท ซึ่งเป็นเหรียญที่ มีการใช้งานนะครับดูจากสภาพเหรียญแล้วนะครับก็ มีการใช้งานมาพอสมควรนะครับ เหรียญต่อไปนะครับสำหรับเหรียญนี้โดยสภาพเหรียญก็ สึกกร่อนตามสภาพการใช้งานนะครับ ซึ่งราคาเหรียญนั้นก็ ยังไม่สูงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเก็บสะสมนะครับ ก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1998 นะครับสำหรับเหรียญนี้ มีสัญลักษณ์ด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ราคายังไม่สูงนะครับยังไม่ถึง100 บาทนะครับ หาได้โดยง่ายนะครับท่านต้องการสะสมก็ สามารถหาเก็บไว้ได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปี 1993 นะครับสำหรับเหรียญนี้ สภาพก็อย่างที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ซึ่งมีสภาพสึกกร่อน ตามกาลเวลานะครับ ราคาก็เช่นเดียวกันนะครับยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ยังไม่ถึง100 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคา หลักล้านกันนะครับว่าจะมี รูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับวันนี้ก็ นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าปัจจุบันเหรียญดังกล่าวนี้ มีมูลค่าขายกันอยู่ที่ราคากี่ล้านนะครับ เดี๋ยวเรา มารับชมรับฟังกันนะครับว่าเหรียญดังกล่าวนั้นจะมีมูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เหรียญดังกล่าวนี้นะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1794 นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับเป็นเหรียญที่ต้องการของนัก สะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ดู สภาพของเหรียญนะครับ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ด้านหลังของเหรียญครับ ก็จะมีสภาพ สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับมูลค่าหน้าเหรียญก็1เซนครับ1เซนแต่ว่า เหรียญนี้นะครับเป็นที่ต้องการของใครหลายๆท่านนะครับ ที่มอง สภาพของเหรียญการผลิต หรือรูปแบบลักษณะต่างๆนะครับ ถ้าท่านเห็นเหรียญนี้ที่ไหนนะครับให้ทราบว่าเหรียญนี้มีมูลค่าราคา หลักล้านบาทนะครับหลักล้านบาท ซึ่งปัจจุบันก็ มีผู้ต้องการหลายท่านนะครับ จำนวนเหรียญที่คงเหลืออยู่น้อยนะครับก็ทำให้มูลค่าราคาเหรียญนั้น มีมูลค่าราคาสูงนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นนะครับมีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 9,833,037 บาท56 สตางค์นะครับ9,800,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวที่มีการประกาศขายกันนะครับ ท่านพบเจอเหรียญนี้ที่ไหนนะครับ ก็สามารถ นำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าสูงถึง 9,800,000 กว่าบาทนะครับ 9,800,000 กว่าบาทจดจำภาพนี้ไว้นะครับซึ่ง ท่านพบที่ไหนก็ พึงระลึกไว้เลยว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าราคาเกือบ10 ล้านนะครับเกือบ10 ล้าน9,800,000 กว่าบาทนะครับ9,800,000 กว่าบาท พบเจอได้ยากนะครับสำหรับท่านที่รับชมรับฟังกันอยู่นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็ท่านหลายท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1997 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 1997 ก็เป็นเหรียญที่ ยังหาได้ง่ายนะครับหาได้ง่ายราคายังไม่สูงนะครับราคายังไม่ถึง100 บาท มีโดยทั่วไปนะครับ เว็บทั่วไปก็มีขายนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการสะสมนะครับ ก็สามารถสะสมไว้ได้นะครับ เพื่อความสวยงามหรือความชอบส่วนตัวนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญปี 2004 นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช 2004 สำหรับเหรียญนี้ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง ไม่ถึง 100 บาทนะครับ ไม่ถึง 100 บาท มีโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่า ราคาหลักล้านอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งเหรียญที่ ทีมงานของเราได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาให้นะครับ ซึ่ง ราคาเหรียญที่เรามานำเสนอมี หลักแหล่งที่ น่าสนใจนะครับ มีการประกาศขาย มีการซื้อขายกันจริงนะครับ ก็เพื่อนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับความรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ เผื่อท่านพบเจอที่ไหนก็ ให้ทราบว่าเหรียญดังกล่าวนั้นมีมูลค่าราคาหลักล้านกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1858 นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช 1858 นะครับ รูปแบบรูปลักษณ์ของเหรียญนะครับ ดูกันชัดเจนนะครับ บนลวดลายบนพื้นเหรียญนะครับ ขอบด้านข้าง เหรียญดังกล่าวนี้ ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ จำนวนการผลิตนะครับ ปีที่จัดสร้าง ทำให้ส่งผลกระทบต่อราคาเหรียญที่ มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นด้าน หลังของเหรียญครับ ซึ่งก็เป็นที่ต้องการของหลายๆท่านนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญก็1 เซนนะครับ1 เซนเป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกานะครับ ดูเหรียญนี้ก็คงสภาพสวยงามนะครับ เส้นสายลวดลายต่างๆก็ยังคง มีอยู่นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้นนะครับก็ มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 9,959,798 บาทนะครับ 9,959,798 บาทนะครับ ท่านพบเจอที่ไหนก็ ให้ทราบว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าราคาเกือบ10 ล้านนะครับ9 ล้านกว่าบาทด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ให้ท่านชมอีกครั้งนะครับ พบเจอที่ไหนท่านก็ สามารถเก็บ สะสมไว้ได้นะครับ เพราะมูลค่าราคาเหรียญก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในอนาคต เพราะว่าเป็นเหรียญที่ต้องการของใครหลายๆคนครับสำหรับนักสะสมเหรียญ ซึ่งมีมูลค่าปัจจุบันก็เกือบ10 ล้านแล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเหรียญดังกล่าวนี้ ก็ ต้องหอบเงิน หลายๆบาทนะครับกว่าจะได้เหรียญดังกล่าวนี้มาครอบครองนะครับ ซึ่ง แต่ละเหรียญที่ นำเสนอก็จะมีมูลค่าราคาหลักล้านขึ้นไปนะครับ หลายๆล้านมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2014 นะครับ เหรียญนี้ที่นำมาให้ชมกันก็ ให้ดูรูปแบบลวดลายบนพื้นเหรียญนะครับซึ่งปัจจุบันราคาเหรียญดังกล่าวนี้ก็ ไม่ถึง100 บาทครับท่านเก็บสะสมไว้เพื่อความสวยงามหรือความชอบส่วนตัวได้นะครับ ในคลิปต่อไปก็จะมี ราคาเหรียญที่มีมูลค่าราคา 9 ล้าน 10 ล้านมาให้ท่าน ติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อ แจ้งเตือนท่านแล้วก็ แชร์ให้คนอื่นได้รับทราบข้อมูลต่างๆได้ด้วยนะครับเพื่อพบเจอเหรียญดังกล่าวที่ไหน ก็ให้ทราบว่า เหรียญที่เรามานำเสนอให้ ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนั้น มีมูลค่าหลักแสนหลักล้านนะครับเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ